สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามทางช่อง YouTube Channel ของสวนเกษตรป้ามะลินะครับ วันนี้เรามารีวิวตอบข้อสงสัยของเพื่อนสมาชิกที่สอบถามเข้ามาเกี่ยวกับสายพันธุ์มะนาวโห่หวาน หรือสายมะนาวโห่สายพันธุ์ญี่ปุ่นของสวนเกษตรป้ามะลินะครับ ครับช่วงนี้นะครับแจ้งท่านทราบนะสำหรับท่านที่สั่งจองไว้นะครับ ช่วงก่อนหน้านี้ที่ของขาดที่กิ่งพันธุ์ขาดช่วงนี้เริ่มออกแล้วนะครับสำหรับวันนี้เราจะมารีวิวนะครับในวันนี้ในวันที่ สิบแปด มิถุนายนนะครับ วันนี้นะครับ ที่สวนเราก่อนที่ผมจะ ส่งกิ่งให้เพื่อนสมาชิกจะแจ้งให้ทราบว่านะครับนะครับ กิ่งพันธุ์เรานะครับณวันนี้นะครับ มีนะครับผมจะมาให้รีวิวให้ท่านชมว่า จากนะครับเดี๋ยว นะ จากต้นพันธุ์ลักษณะแบบนี้นะครับต้นนี้ไม่ค่อยไม่ได้ไม่ไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะไม่ได้ส่งให้ลูกค้าเนื่องจากสินค้าหมดจริงๆเหลือต้นเดียวที่สวนไม่สวยก็เลยไม่ได้ส่งให้ลูกค้านะครับ จากถุงดำนะครับจากกิ่งพันธุ์ที่อยู่ในถุงดำ ขนาดนี้นะครับขนาดนี้ที่เคยส่งให้ลูกค้านะครับ ผมนำมาปลูกลงกระถางนะครับในกระถางขนาดสิบนิ้วนะครับ ปลูกได้เพียงสองเดือนนะครับก็จะมีลูกออกอย่างนี้เลยนะครับนี่ผมทำให้ดูนะครับบางท่านสอบถามมาว่าปลูกแล้วจะออกลูกไหมนะฮะใช่สายพันธุ์ที่กินเปรี้ยวๆฝาดๆหรือเปล่าแจ้งให้ทราบนะไม่ใช่นะฮะสายพันธุ์นี้หอมหวานดอกก็หอมครับหอมยิ่งกว่าดอกมะลิอีกนะครับนี่ครับหลังจากที่เอา ต้นที่ลงถุงดำผมมาปลูกในกระถางสิบนิ้วนะครับ สิบนิ้วปลูกได้แค่สองเดือนนะครับไม่ถึงสามเดือนดีสองเดือนกว่าๆนะครับก็จะเริ่มแตกใบอ่อนแบบนี้นะครับพอแตกใบอ่อนนะครับเขาก็จะออกลูกนะครับในระยะแรกๆก็จะเป็นลูกสีเขียวๆเหมือนลูกท้อนะครับแบบประมาณนี้นะครับ หลังจากนี้ครับในเวลาเดียวกันนะครับผมถ่ายเลยให้ดูนะครับในเวลาเดียวกันมีทั้งออกดอกมีทั้ง ลูกเล็กๆนะครับสำหรับอันนี้นะครับพอเริ่มแก่ผิวเขาจะเริ่มเห็นไหมฮะด้านปลายจะเริ่มออกสีแดงๆนะครับสีแดงๆด้านล่างก็ยังเขียวอยู่นะครับสีเหมือน ลูกท้อลูกบ๊วยอะไรประมาณนี้นะแต่นะท่านท่านดูนะครับ นะให้ท่านดูเลยนะครับนั่นนะครับนี่ฮะให้ดูไกลๆนิดนึงนะครับนี่ครับ ต้นไม่ใหญ่นะฮะต้นสูงประมาณต้นนี้สูงประมาณยี่สิบห้าเซนถึงสามสิบเซนนะครับแล้วผมให้ดูนะครับต้นนี้นะครับในเวลาเดียวกันนะครับ มีทั้งลูกเล็กลูกใหญ่ นะครับผมปลูกในกระถางพอดีไม้บรรทัดมันหักนะไม้ในในกระถางขนาดประมาณสิบนิ้วนะครับกระถางสิบนิ้ว ความสูงของต้นนะครับ ความสูงของต้นประมาณสามสิบเซน นะครับความสูงของต้นประมาณสามสิบเซนนะครับเป็นไงครับนี่ครับ ผลสดๆนะครับผมไม่ได้มีการตัดแต่งภาพใดๆทั้งสิ้นนะครับนี่จะเห็นว่านะครับ เป็นไงครับสีสวยไหมครับลูกนะครับ แสงอาจจะไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่ครับดูนะครับนี่ฮะสีสวยรสชาติหวานหอมนะครับสีสวยมากเลยเป็นไม้ผลรับทานก็ได้นะครับเป็นไม้ประดับก็สวยงามครับ นะครับ ผมรีวิวให้ท่านดูเลยผมไม่ได้นะครับของสวนเกษตรป้ามะลิของเรานะครับจะมา รีวิวให้ท่านดูอย่างนี้ว่าปลูกแล้วออกผลจริงนะครับผลเนี่ยผลเริ่มเริ่มจะสุกนะครับอันนี้ยังเล็กอยู่นะครับเพิ่งออกนะฮะเห็นไหมจากต้นอย่างนี้นะครับเนี่ยครับ เราผลิตจากกิ่งพันธุ์ ของเรามีเยอะฮะนี่อันนี้ก็ปลูกลงกระถางเหมือนกันฮะปลูกลงกระถางให้กับ ลูกค้าได้รับชมนะครับว่าเนี่ยปลูกแล้วนะครับเนี่ยมีผลจริงนะครับพอออกยอดอ่อนเขาก็จะออกผลนะครับในขณะเดียวกันเอาใกล้ๆนะครับนี่ครับก็จะออกดอกฮะมีไว้กินไว้ชมทั้งปีสวยงามนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับแล้วก็สั่งจองมานะครับช่วงนี้ก่อนหน้านี้ที่ต้องขออภัย เพื่อน ที่ติดตามทุกท่านนะครับที่สนใจสอบถามเข้ามาและสั่งจองไว้นะครับช่วงนี้ เราจะเริ่มทยอยส่งนะครับเพราะว่าเราก็เริ่ม เปิดถุงอบนะครับเริ่มมาปรับสภาพให้ต้นแข็งแรงพร้อมที่จะส่งให้กับลูกค้าแล้วนะครับส่วนท่านใดที่สั่งจองไว้นะครับสอบถามเข้ามาได้นะครับวันนี้นะครับ สวนเกษตรป้ามะลินะครับเราก็ขอมาตอบข้อสงสัยและก็ รีวิวให้ดูกันชัดๆว่านี่ครับ มะนาวโห่สายพันธุ์ญี่ปุ่นของสวนเกษตรป้ามะลินะครับนะครับ ออกทั้งปีปลูกแล้วออกลูกจริงเป็นสายพันธุ์ของญี่ปุ่นหอมหวานนะครับไม่ใช่ สายพันธุ์ไทยนะครับสำหรับของสวนเกษตรป้ามะลินะครับมีเพื่อนสมาชิกสงสัยของเราเป็นลักษณะของการเสียบยอดนะครับไม่ใช่กิ่งชำนะครับกิ่งชำจะมีเฉพาะรากฝอยสำหรับของสวนเกษตรป้ามะลิเรานะครับเสียบยอดมีรากแก้วแข็งแรงนะครับทนนะครับนะครับบางท่านสงสัยผมเลยตอบข้อสงสัยเลยผมทำเองนะครับทำเองแล้วก็ ดูแลเองจำหน่ายเองนะครับ สนใจติดต่อเข้ามานะครับศูนย์ แปด สี่ หก หนึ่ง สี่ หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สี่สวัสดีครับ